เนื่องจากเหตุฉุกเฉินที่สนามบิน ขอให้ผู้โดยสารกรุณาออกจากสนามบินโดยทันที เจ้าหน้าที่ตรงนี่มันระเบิดแบบไหน
เป็นหนึ่งในอาวุธนิวเคลียร์เล็กที่สุดที่เคยสร้างมา เดวี่ครอกเก็ต
พานเฉิงฟง นายเป็นผู้ต้องสงสัยในเหตุระเบิด
นายมอบตัวเถอะ
ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะนายเป็นเพื่อนฉัน ต้องช่วยฉันสิ
แก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว
สมศักดิ์ศรีหลิวเต๋อหัว เปิดตัวอันดับหนึ่ง
ทุกคนจะคิดว่าคุณเป็นคนวางระเบิด มีแค่ฉันที่รู้ว่าคุณจะไปปลดมัน
มอบตัวซะไม่งั้นต้องจับนาย
ก็เอาสิ
บอกสิ คุณยังทำภารกิจอยู่หรือเปล่า
ทางเลือกเดียว ฉันจำอะไรไม่ได้เลย ถึงผมจะจำพวกเขาไม่ได้ เดิมพัน ผมก็ยังรู้สึกเสียใจด้วยทั้งเมือง
เธอขอให้เขาหาตัวผู้ก่อการร้ายอย่างนั้นเหรอเขาจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาเป็นตำรวจ นี่ท่านบ้าไปแล้วเหรอ
ใครจะรู้ว่ามันจะเป็นแบบนี้
งั้นนายก็ไปซะ
ไม่ได้ เราต้องไปด้วยกัน
คนคมถล่มนิวเคลียร์